อยากเป็นพระก็ต้องปล่อยวางอย่าให้ใจเป็นพระใจเป็นพระร่างกายเป็นวัดจำอยู่ในวัด วัตปฏิบัติเจริญจิตภาวนาอยู่ทุกขณะอติจิตเตจะอโยโคเอตังพุทธานาสาสนังการทำความเพียรทุกขณะจิตนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติคือความอดทนอดกลั้น เป็นตบะแผดเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานเป็นบรมธรรม นิพพานเป็นบรมธรรมเรียกว่าสำคัญคือการฝึกใจของเรานะอารมณ์ไหนมันไม่ดีความคิดไหนมันไม่ดีเอาแต่ความคิดดีความคิดไหนไม่ดีก็ไม่เอา อารมณ์ไหนขุ่นมัวอารมณ์ไหนที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่เกี่ยวข้องมันนะรักษาใจของเรานะดูใจตนแก้ไขใจตนนะตักเตือนใจตนนะภายนอกก็อย่างที่เห็นนั่นแหละหาความแน่นอนไม่ได้สังขารร่างกายก็เสื่อมทรุดไปทางร่างกายก็ไม่เที่ยงทางจิตใจเองก็ไม่เที่ยง มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ เราจะฝากฝังอะไรได้ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้หาความแน่นอนไม่ได้สักอย่างเลยมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็มีการดับสลายลงไปในที่สุดจะว่าพิจารณาบ่อยๆความสุขของกามสุขเป็นเหยื่อล่อของความทุกข์ที่มีความจำเป็นต้องรักษาใจเรารักษาใจได้เราได้แล้ว เราก็พ้นจากทุกข์ได้ รักษาไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นรักษาไม่ให้จิตเนี่ยมันหลอกให้เป็นตัวเราขึ้นมามันจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของจิตมันจะนึกอะไรเป็นเรื่องของจิตถ้าแม้นจะคิดจริงๆห้ามไม่ได้ก็ให้มันคิดภาวนาให้คิดเห็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ให้คอยบังคับคอยประคับประคองคอยตักเตือน ถ้ามันจะคิดไหลไปปรุงแต่งกับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปเลย มีสติปัญญาห้ามไว้ไม่ไป รักษาดูใจตัวนี้ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะภายนอกเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ภายนอกคือการรับผิดชอบหน้าที่ของชีวิตหนึ่งหนึ่งภายในจิตนี้เป็นเรื่องของเรา เราจะปรับเปลี่ยนจิตใจของเราไปในทิศทางใดให้ตั้งอยู่ตรงไหนจะใช้อย่างไรมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของเราเท่านั้นนะที่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้นะเหตุฉะนั้นเราเนี่ย แค่การภาวนานี่สำคัญนะอย่างน้อยนี่ก่อนหลับก่อนนอนนะไหว้พระสวดมนต์นะนั่งสมาธิ5 นาที10 นาทีนะ30 นาทีเนี่ยตามกำลังของเราให้จิตมันมีสมาธิเป็นที่พักมีวิหารธรรมจิตมีวิหารจิตมีที่อยู่จิตมีที่พักผ่อนนะพอตลอดทั้งวันเนี่ยมันคิดฟุ้งซ่านรำคาญไปเนี่ยจะเรียกว่ามันจะตัดความคิดฟุ้งซ่านนี้ได้นะคือการเห็นความจริงว่าตัวจิตก็ไม่เที่ยงร่างกายก็ไม่เที่ยงจึงจะเกิดการปล่อยวางขึ้นได้จิตใจเราได้รับความ ร่มเย็นเป็นสุขได้มีสติปัญญาในการคุ้มครองจิตใจได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะพึ่งภายนอกเนี่ยมันพึ่งไม่ได้นานสักเท่าไหร่หรอกประเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปของภายนอกเนี่ยเป็นของอาศัยอยู่ชั่ววาระหนึ่งเท่านั้นที่มีความจำเป็นต้องรักษาศีลมีความจำเป็นต้องทำสมาธิจิตเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาคือการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เพื่อให้จิตใจของเราคลายความหลงไป ทุกวันทำอย่างนั้น นับตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเจริญสติแล้วดูกายดูใจตนดูกายดูใจตนนะคนอื่นในเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้องดูแต่ใจของเราร่างกายของเราเนี่ยไปสนใจเรื่องของคนอื่นนะมันก็เรื่องของเขา ทำอะไรไม่ได้หรอก สนใจเรื่องของเราเนี่ยสามารถแก้ไขได้ทำได้ในทุกลมหายใจเข้าออกเดี๋ยวว่าจะเรียกได้ว่าไม่ได้ปล่อยวันเวลาให้เลื่อนไป เฉยๆทำประโยชน์สาระให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนนะจึงได้รับความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาจิตของเราก็สงบได้ มีพละกำลังในการพิจารณาได้จนกระทั่งว่าทำให้กิเลสอะไรมันเบาบางลงไปเบาบางลงไปนะกิเลสตัณหามันเบาบางลงตลอด ความร่มเย็นเป็นสุขก็มากขึ้นเท่านั้นปัญหาเรื่องนี้มันฝากใครไม่ได้ ต้องตัวใครตัวเรา ทำของใครตัวใครตัวมันให้คนอื่นไม่ได้เลยของคนอื่นไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะ พ่อแม่พึ่งลูกไม่ได้ลูกพึ่งพ่อแม่ไม่ได้ สามีพึ่งภรรยาไม่ได้ภรรยาพึ่งสามีไม่ได้ พี่ทำแทนน้องก็ไม่ได้เนี่ยว่าตัวใครตัวเราเลย มันต้องตนเองเท่านั้นนะเนี่ยนะว่าอาจารย์หิตโรนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งของตนตนเป็นที่พึ่งของตนรักษาตน ดูใจตนตักเตือนใจตนแก้ไขใจตนนะมันถึงจะดีขึ้นได้ ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นแล้ว ธรรมชาติของน้ำเนี่ยมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำธรรมชาติกิเลสภายในจิตใจก็เหมือนกัน ธรรมชาติของกิเลสภายในจิตใจก็เหมือนกันนะมันก็ชักนำจิตใจนี้ลงไปสู่ที่ต่ำอยู่ร่ำไป จะมีความจำเป็นต้องฝึกฝนจิตใจของเราเนี่ยว่ายกจิตใจของเราให้สูงขึ้นโดยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เนี่ยว่าปฏิบัติภายในจิตใจของเรานะถ้าไม่งั้นแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้เนี่ยเราองค์พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เป็นเพียงแต่ผู้ชี้ทางเท่านั้นความเพียรทั้งหลายนี้เป็นเรื่องของเราเองนะเรารับผ่อนไปยะถาบริมหาปราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตรินังเปตานังปะกัปปติอิทิตัง